สาหร่ายแจ่วส้มตำ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ค่ะ มื้อนี้นัทได้เมนูเนาะค่ะ หลังเลิกงานจ้ะพี่น้องจ๋า ส้มตำปลาร้าค่ะพี่น้อง ตำหัวผักค่ะ แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งเนาะค่ะ บอกว่าอยากให้นัทกินตระกูลสาหร่ายค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะที่นัทหาได้เนาะค่ะ ตระกูลสาหร่าย <laughs> นัทสิบ่ไปตามหาซื้อแบบว่าสาหร่ายที่เป็นพวงๆ ที่มาอันกินแบบกรุบๆๆๆ เนาะค่ะพี่น้อง นัทเอาแบบสาหร่ายง่ายๆ เนาะค่ะ สาหร่ายที่นัทหาซื้อได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า อีหยังที่มันแบบบ่ยุ่งยากนะคะ <laughs> แล้วก็แคบหมูจ้ะพี่น้อง แคบหมูจ้ะ แล้วก็ผักแรดิชค่ะพี่น้อง แล้วก็สลัดรวม ผักสลัดรวม แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็นี่เลยค่ะพี่น้อง เส้นขนมจีน เส้นข้าวปุ้นจ้ะ <laughs> ที่ขาดบ่ได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง พระเอกนางเอกเป็นของคู่กันค่ะ ส้มตำกับอันนั้น เส้นขนมจีนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ มากินกับนัทเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ ก่อนไปกินจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทโหลดลงจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะค่ะ ทั่วประเทศเลยเด้อจ้ะ ทุกๆ ประเทศเลยค่ะ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มา อันนี้สาหร่าย แซ่บเนาะค่ะ สาหร่ายตัวนี้ ซื้อมาแพ็คหนึ่ง แต่กี้กินบ่เป็นนะ เริ่มหัดกินตอนแรกนั่นฮาก แต่ว่าตอนนี้ชินละ มาเด้อจ้ะ ตำหัวผัก หอมปลาร้า นัวปลาร้า แซ่บๆ ซวงๆ พี่น้อง แคบหมู แซ่บ แซ่บ มาเลยจ้ะ แซ่บๆ กันนะ และเด็ด แจ่วสลัด <coughs> เอ้ย จานคว่ำซะเนาะ แซ่บ ยำใส่บักนาว อันนี้คืออาหารแลงนะจ๊ะ กินแล้วแลง สาหร่ายแจ่วส้มตำ แซ่บเลยพี่น้อง สาหร่ายกินกับส้มตำก็แซ่บ เข้ากันดี สาหร่ายห่อส้มตำ พี่น้อง ห่อบัดนี้ เฮ็ดไปทั่วเด้อจ้ะบัดนี้ <laughs> มันก็แซ่บแบบพี่น้อง เครื่อง เผ็ด ผักสลัด <coughs> กินคล้ายๆผักกาดหินจ้ะพี่น้องจ้า มาเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่ตอนมะเขือเทศ จ้าพี่น้องจ้า Natta ก็อิ่มแล้วค่ะ ผักอันหน่อไม้ฝรั่งเอามาบ่ได้กินซ้ำ คาแต่แซ่บอย่างอื่น <laughs> ลืมกินพร้อมพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ จะได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ้า เผ็ดแฮงจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ